ร้าน Robux Shop ที เอช บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี บวกพาส rate สี่ถึงแปด แล้วก็มีแบบกลุ่ม rate สี่อีกด้วยนะ อย่าลืมไปเติมกันนะ ร้านมารุช็อป บริการเติม Robux มีทั้งแบบ ไอ ดี บวกพาสแล้วก็แบบกลุ่ม rate สี่ถึงแปด และยังมีบริการฟาร์มแบบต่างๆ แล้วก็ยังรับกด gift item แบบต่างๆอีกด้วย ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate สี่ แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็เติมเพชร All Star ด้วยนะ
โอเค สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่ในแบบ Ultimate Tower Defense นั่นเองนะครับ หลายคนนะครับก็เริ่มมีแชทมาแล้วแบบเอ้ยพี่เมื่อไหร่จะรีวิวหนวดขาว <laughs> คลิปนี้ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวหนวดขาวให้แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เจ้าหนวดขาวเนี่ยก็จะเป็นระดับ ดี วาย นะครับ อ่า ดี วาย ดี วาย นะครับ อืม ก็ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าตัวนี้มีหาได้ก็คือเอ่อทาง Tower นะครับ ก็ไม่มีการันตีนะ สุ่มหาให้ตายไงก็ไม่ออกนะครับ พี่ลองไปหลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มเท่าไหร่แบบนี้ แล้วก็มีร้านเพชรนะครับ หนึ่งพันสองร้อย เม็ดนะ อ่ารอบนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าหนวดขาวเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าไงอ่ะ สูสีกับเจ้านารูโตะเลยนะครับ เท่าที่ลองเล่นก็ใช้ได้อยู่นะ เออ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ในเรื่องราคาเปิดราคาอะไรต่างๆนี่ครับ แล้วก็มี skill ด้วยนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราให้ไปดู stat ในหนึ่งรอบนะครับผม อ่ะ จะเห็นนะครับว่าระยะของเขาเนี่ยคือแค่เก้าเองนะครับ คือสั้นๆนะครับ ต่อมานะครับ คือ damage นะ damage ก็จะขึ้นทีละหมื่นแบบคูณสองตลอดเวลาครับ ก็หมื่นหนึ่ง สองหมื่น สี่หมื่น หกหมื่น แสนสองนะครับ ซึ่งก็คูณสองอ่ะ เออ ต่อมาครับ ราคาจะเห็นนะว่าราคาเนี่ยถูกมากนะครับ ถือว่าถูกนะใน stat ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแล้วก็วินาทีเนี่ยก็ตีเร็วครับ ไม่ได้ดูแบบกระจอกเลยนะ เออ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าดูในด้วย stat เปล่าๆเนี่ยก็เทียบกับนารูโตะแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะ นารูโตะว่าเนี่ยเห็นไหม ซึ่งเฮ้ยมันก็โอเค แต่เรื่องระยะเนี่ยอาจจะสู้ไม่ค่อยได้ครับ อืม แล้วก็เรื่องราคานารูโตะค่อนข้างแดกไปเลยครับ แพงอะ <laughs> ประมาณนั้นนะ ส่วนส่วน passive skill นะครับ ก็คือเขาเรียกมีสึนามินะ เออ แล้วก็การตีของเขาเป็น เอ โอ อี นะครับ เราบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าหลายหลายคลิปเนี่ยเราไม่ได้พูดไว้ตอนต้นคลิปนะครับ แล้วหลายคนเข้าไปดูในเกมบอกพี่ไม่พูดอ่ะไม่พูดอะไรเงี้ย ไม่บอกอ่ะ จริงบางครั้งเราอาจจะพูดไปในต้นคลิปไปแล้ว เออ แต่บางคนกอมานะครับ ก็ถ้าช่วงแรกๆใครไม่อยากดูก็สามารถกอได้นะครับผม เหมือนเดิมเนาะ สูตรเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยโอเค เราเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผม เราก็วางลูฟี่ก่อนนะ เอ้ย ไม่ใช่ วางเจ้ากบก่อนนะ เออ นะครับ วางให้มันดีๆอ่ะ พี่ก็ไม่รู้คำว่าดีมันประมาณไหนครับ <laughs> วางวางไปก่อนนะครับ แล้วก็ปรับ priority เป็น เอ่อ priority ไม่ต้องปรับนะครับ แต่ แต่ปรับ auto click เอานะครับ อืม นะครับ ช่วงแรก นะ โอเค ต้องบอกก่อนนะว่าหนวดขาวเนี่ยราคาถูกนะครับ ไม่ต้องจำเป็นว่าอัพลูฟี่ max นะ เออ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นครับ อืม จริงต้องวางกบกระเถิบเข้ามาหน่อยนะ ถ้าเพราะว่าแบบให้มันสไปเดอร์แมนยังมีใหญ่อยู่นะ โอเค นะครับ ตอนนี้มันก็จะมีปัญหาเรื่องที่แบบ เออ เฮ้ย เราจะรอดถึงตอน wave สุดท้ายไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้เออ จะเห็นนะครับว่า มันไม่ไหวแล้วนะฮะ จะหลุดแล้วนะฮะ ตังก็ไม่ถึงนะครับ เพราะว่าเวลาเราวางวางตัวข้างหน้าไม่ดีอะครับ เงินมันจะเป็นอย่างนี้แหละ เออ คือมันจะทำให้เราแบบ fail นะครับ เราก็ต้องมาใช้ ความไวในการเล่นนะครับ แทนนะ เออ ซึ่งเราก็มาวางลูฟี่ไว้ข้างหน้าด้วยนะครับ อืม หาอะไรมาดักไปด้วยนะครับ หาตังหาตังเอาลูฟี่ไว้ข้างหน้าเนี่ยเพื่ออะไรครับ หาตังครับ เผื่อหลายคนไม่รู้นะ เออ จุ๊บอะจุ๊บ อ่า อะจุ๊บ อืม อะจุ๊บ อืม อุ้ย โดนนิดนึงนะครับผม โอเค เราจะได้เงิน สามพัน สามพันห้าร้อย แล้วนะครับ อืม พอได้ สามพันห้าร้อย เนี่ย ตัวใหญ่ไอ้นี่จะออกมาครับ กดเลย skill ครับ เอาลงมาปุ๊บ ฟาดไปเลยครับ ตู้ม อ่ะ โอเค เราเคลียร์ได้แล้ว เสร็จแล้วเนี่ย ขายครับ เราเน้นวางขายวางขายเรื่อยๆนะ แล้วก็มาอัพตรงนี้นะครับ อืม อัพตรงนี้ขั้นสี่เลยนะครับ วางเจ้าคาเนกิไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเงินเนี่ยมันก็จะมาอีกรอบนึง เราก็เอาหนวดขาวเนี่ยเหมือนเดิมครับ ใช้สูตรเดิมในการเล่นนะ เออ เพราะว่า ตอนเนี้ยเราไม่สามารถ <laughs> สู้กับไอ้ตัวนี้ได้ง่ายๆแล้ว เออ มันสู้ยากนะครับ แต่หนวดขาวเนี่ยมี skill นะ เราก็เปิดเผย skill ไปเลยนะครับ เออ เพราะว่า คือมันเอาไม่อยู่จริงๆอ่ะ เออ มันต้องใช้หนวดขาวในที่เล่นนะครับ เออ เท่าที่พี่ลองนะ อ่ะ รอไปแป๊บหนึ่งนะครับ จึ๊บ อืม ไปครับ โอเค วางคาเนกิไว้อย่างงี้ อ่า เราอัพลูฟี่ไปด้วยครับ อ่า โอเค หนวดขาวเนี่ย เดี๋ยวเรากด skill อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้เราเหนื่อยละ รอก่อน หนวดขาว เราต้องกดเร็วอะ คือช่วงแรกอาจจะต้องมีขายบ้างอะไรบ้างนะครับ หนวดขาวไม่ได้ skill ทั้ง map นะครับ อ่า ต้องบอกไว้ก่อนนะ เออ แต่เกือบเกือบนะ เกือบเกือบมันกว้าง กินระยะกว้างครับ เออ หนวดขาวจะดีตรงนี้แหละ ช่วงแรกนะครับ อืม อืม ลูฟี่ย้ำ map ไปเลยนะครับ อ่ะ รอ skill พอมีหนวดขาวแล้วเราเล่นสบายขึ้นเยอะเลยด่านนี้นะครับ เออ จึ๊บ อ่ะ skill ปุ๊บ อ่า โอเค เราไปขายเจ้า ตัวละครข้างหลังออกนะครับ อืม เพราะว่า skill เขา cooldown ค่อนข้างเร็วนะฮะ พี่ก็เล่นพี่ก็ปล่อยนะช่วงแรกเพราะว่าอย่างเงี้ยมันกันร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ครับแบบผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ครับไม่ต้องกลัวแตกมั่วสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ นะครับแต่เราต้องเร็วหน่อยนะเอออันนี้ต้องบอกเลยว่าเราต้องเร็วหน่อยนะครับ อืม หนวดขาวเนี่ย skill ค่อนข้างแรงนะครับอืมตอนเปิดเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวหนวดขาวกันดีกว่านะครับแต่ก่อนหน้านี้ขอ ขออัพรูฟี่สักนิดหนึ่งนี่ครับ อ่ะโอเคไหมไม่หลุดแล้ว นะครับสบายแล้ว อ่ะ skill อีกสักหนึ่งทีครับ อ่ะต้องบอกก่อนนะครับว่าหน้าตาเจ้าหนวดขาวนี่หน้าตาแบบนี้นะครับอืม อืม จุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะวางก่อน ลูฟี่สองตัวไม่อยู่แฮะ <laughs> พี่คิดว่าจะเอาอยู่นะนี่หน้าตาหนวดขาวนะครับก็จะประมาณนี้นะครับตัวใหญ่นะครับตัวสูงนะครับอารมณ์แบบไททันยักษ์เลยนะเออซึ่งก็สูงกว่าปกตินะครับแล้วก็จะมี skill นะครับเป็นสึนามินะครับออกข้างๆนะครับระยะไม่ได้ทั้ง map นะครับแต่ค่อนข้างไกลนะครับซึ่งระยะของเขาค่อนข้างไกลนะครับพี่ไปเล่นทดลองด่านมารีนฟอร์ดมาแล้วนะครับสำหรับหนวดขาวนะครับก็คือไม่ทั้ง map ครับมันระยะมันมีสุดนะครับผมซึ่งเราไม่สามารถวาดให้ได้นะครับว่ามันประมาณไหนแต่เท่าที่เห็นน้องก็เห็นว่าอยู่ตรงนู้นน่ะ หนวดขาวก็ยังโดนอยู่นะครับสำหรับคลื่นยักษ์สึนามิของเขานี่นะครับส่วนราคาเนี่ยค่อนข้างถูกนะครับวงเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้งานจริงจังกันหน่อยดีกว่า ก่อนที่จะจะแตกเอานะครับ อ่ะ ซึ่งระยะเนี่ยมันค่อนข้างเล็กนะเออ ส่วนตัวก็เลยแบบอืม เล็กแต่ จิ๋วแต่เจียวอ่ะเนี่ย ตีเงี้ยเราก็ยืนเข้าไปยืนล้ำอะไรเงี้ยเออส่วน skill เนี่ยครับก็จะ cooldown ค่อนข้างเร็วนะส่วนตัวใช้ก็อย่างที่เห็นนะครับแต่สามารถวางขายได้เรื่อยๆสแปมได้เรื่อยเพราะว่าราคาเขาค่อนข้างถูกนั่นเองนะครับผมอ่ะถ้ามีตัวเพิ่มระยะแนะนำเอาตัวเพิ่มระยะเข้ามาด้วยก็ดีครับอ่ะมันจะตีไกลขึ้นนิดนึงนะครับ นิดเดียวแค่หนึ่งขีดอะแต่ก็คือเอามาใส่ลูฟี่อะไรปกติของเราอยู่แล้วใช่ไหมเอามาใส่มันด้วยก็โอเคอยู่เหมือนกันนะครับเรามาอัพกันหน่อยดีกว่าครับ ห้าพัน นะครับ damage ขึ้นมา สองหมื่นสี่พัน นะครับผม อ่ะอัพขั้นต่อไปครับอ่ะต้องบอกด้วยนะว่า เท่าที่ลองขึ้นยักษ์สึนามิเนี่ย พี่ไม่ไม่ค่อยแน่ใจ damage นะแต่มันมี fix damage อยู่นะครับซึ่ง damage เนี่ยมันขึ้นทุกครั้งนะครับที่เวลาเรากด skill เงี้ยเออมันมันแรงขึ้นทุกครั้งเมื่อช่วงแรกๆอะถ้าเรา ได้มันมาเออมันจะขึ้นตัวเลขบอกใช่ไหมเวลาเรา skill ใส่ไปแต่พอหลังเล่นไปสักพักมันจะไม่มีขึ้นตัวเลขนั่นแหละก็คือพี่เลยไม่รู้ว่า damage มันขึ้นเยอะมากน้อยแค่ไหนนะเออพี่ก็จะทำได้ว่าเออมันขึ้น damage อยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะเอาขั้นต่อไปครับ นี่ก็คูคูณสองแล้ว เก้าพัน นะนี่ปุ๊บ ก็จะเห็นนะว่าแบบ ก็ไม่ได้มีอะไรมากตีเป็นหมู่ก็จริงแต่ตีช้าก็เหมือนเดิมอ่ะเออหันหน้าไม่ตรงหรือว่า unit วิ่งอยู่เร็วๆเงี้ยก็หลุดเหมือนเดิมนะครับซึ่งหนวดขาวแล้วก็ เรื่องตีอาจจะสู้แบบพวก นารูโตะไม่ได้นะแต่ skill เขาเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์ครับใน ใน ในราคาสองสามพันห้า อย่างที่เห็นนะ คือวางขายวางขาย วางขายวางขายวาง skill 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 ขาย คือมันประโยชน์มันเยอะมากเลยเว้ย เออแล้วยิ่งเล่นด่านยากๆอ่ะ เออแล้วแบบมาคนเดียวอะไรเงี้ยเราไม่ไหวใช่ป่ะลูฟี่เราไม่ไหวครับ วางขายวางขายพี่เล่นอย่างนี้อย่างเดียวเลยนะครับ เออแล้วมันก็เลยเป็นด่านอะไรที่แบบเออบอกยากเหรอเราผ่านได้นี่สบายมากเห็นไหม skill กว่าตายหมดครับ up อีกครับผมหมื่นห้าตอนนี้ damage หกหมื่นแล้วเริ่มตีแรงครับ แต่คือ up max เนี่ยคือแสนสองก็จริงนะ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่ามันตีไม่ทันนะครับ เออคือ unit ด่านพวกนี้มันวิ่งเร็วครับหลังๆอ่ะ คือไม่ใช่หลังๆสิคือเออหลังๆแหละ wave หลังๆมันวิ่งเร็วครับ เราตีจังหวะไม่ถูกนะเออส่วนถ้า buff เทพเจ้ามังกรแล้ว skill เนี่ย damage จะขึ้นไหมอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะ แต่ส่วนตัวนะครับเกมเนี้ยมันจะไม่ไม่ไม่ค่อยบวก damage แบบเอ้ยเอา damage ตัวเองมาหารกับ skill ครับ ส่วนใหญ่เกมเนี้ยคือ damage fix มาไว้อยู่แล้ว อย่างเช่น skill นี้แสนหนึ่งก็คือแสนหนึ่งตลอดครับ ไม่มีมากไม่มีลดไม่มีเพิ่ม ก็คือ fix ไว้แล้วนะครับ อาจจะมีแบบ up ขั้นและ damage มากขึ้นอะไรประมาณนี้แค่นั้นนะครับ แต่อันนี้พี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ เออถ้าพี่ผิดพลาดอะไรพี่ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเกมไม่ได้บอกอะไรรายละเอียดอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ ส่วนตัวเกมเนี้ยมันก็ มีตัวอะไรมาก็ไม่เคยบอกเราอยู่แล้วเนาะ ให้เราไปหาดูเองนะครับ อาจจะมีเทนโลที่ ที่พอช่วยเราได้ แต่ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลแบบ แน่นอนการันตีอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าเขาก็ พี่ก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็น develop หรืออะไรไหม ก็คือแบบ ก็ไม่เห็นมันมีอะไร ต่างจากข้อมูลที่เรามีอ่ะ เออ ส่วนตัวพี่ก็เลยแบบ อืม เฉยๆนะอ่ะโอเค ประมาณนั้นนะครับ อืม อ่ะ เราก็มาดูนะว่าจะเห็นนะว่า เออ เฮ้ย มันก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย เออ เคลียร์ wave เร็วเหมือนกันนะครับ แต่มันเห็นไหมจะมีแบบตีไม่โดนมั่ง ไม่โดนมั่ง ไม่โดนบ้าง จะเห็นนะ เออ บางตัวนะครับ ซึ่งลูฟี่ตอนนี้มันก็เริ่มแบบ อืม ไม่ไหวอะ ถ้าวางแค่สองอะ แต่ถ้าวางสักสี่อะไหวครับ แล้วก็หาโกคูไอโกคูดิฟมาวางอีกตัวหนึ่งอยู่เลยนะครับ แต่ถ้าวางสองตัวไม่ไหวครับ พอมีหนวดขาวมาตี damage ทีละแสนทีละแสน พี่คิดว่านะ อีกตัวหนึ่งนะไม่ต้องเป็นตัวระยะ แต่เป็นเอ่อเจ้า นารูโตะนะ พี่คิดว่า โอ้โห wave เคลียร์เร็วมากนะครับหลุดปุ๊บให้หนวดขาวกด skill เคลียร์ครับ หรือออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยครับตีไม่ทันใช่ไหมกดเลย skill ปุ๊บเพราะว่า skill cooldown เร็วมาก เออกว่าจะหลุดเกี่ยวกับเรื่องการตีหนืดตรงเนี้ย คือมันก็ไม่ใช่เล่นๆแหละ ยากเหมือนกันนะครับ กว่า unit ออกจากวิ่งออกจากตรงเนี้ย เออ ก็ แต่ว่าจบช้านะ เออ พี่ต้องบอกก่อนนะว่าอาจจะจบช้านิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องตอนที่เราวางขายวางขายอ่ะ นั่นแหละ แค่นั้นแหละ มีปัญหาตรงนั้นแหละ มันทำให้เราแบบ ขาดช่วงต้นเกมที่เราแบบเสียเวลาในการเล่นไปนะครับ แต่มันการันตีว่าเราผ่านแน่นอนครับด่านนี้ เพราะว่าด่านนี้หลายคนอยากเล่นให้ผ่านนะครับ มันเล่นผ่านยาก แต่มีหนวดขาวเนี่ยน้องอาจจะชั่งใจได้พอสมควรครับ เพราะว่ามันเล่นผ่านชัวร์ครับ แต่อาจจะจบช้ากว่า แต่มันคุ้มไหมอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจสำหรับหลายๆคนนะครับ เพราะบางคนชอบเล่นด่านเนี้ยเออมันเล่นง่ายนะครับ คือมันเป็นนางทางแนวตรงอ่ะวางแค่กระจุกเนี้ยกระจุกเดียวก็จบละ ไม่ต้องเหมือนด่านอื่นนะมาลากมาเลิกอะไรเงี้ยเออช่วงแรกๆนะ อ่ะมีหลุดแล้วเรียบร้อยแล้วครับผมหลุดไปแล้วแต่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 เนี่ย skill มา skill ต้องมาแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าระยะมันจะประมาณไหนครับหมุนฟึบ อ่ะไม่โดนแล้วครับผมเห็นไหมระยะแคบจัด นะครับเราก็เนี่ยอย่างที่บอก ฟึบอ่ะเรียบร้อยครับ วางขายนะ จริงจริงต้องบอกว่าถ้าเราเล่นวางขายเดียวคือคือผ่านง่ายมากนะครับเออ คือแบบไม่ต้องมีอะไรเล่นหนวดขาวหาตัวปั๊มเงินมาวางไว้เยอะๆครับแล้วก็ แล้วก็เคลียร์อย่างเงี้ยแป๊บเดียวจบครับโอ้เงินขึ้นมา สองหมื่นสี่พัน แล้วครับอ๋อว่าแล้วทำไมยากด่านมันยากขึ้นครับตอนนี้ดูเงินดิมันขึ้นมาเยอะมากเลยตอนนี้กลายเป็น สองหมื่นสี่พัน แล้วต่อเวฟต่อการจบพี่คิดว่าคุ้มนะ เออหนวดขาวถือว่าคุ้มนะครับก็ถ้าใครเนี่ยกำลังชั่งใจว่าจะซื้อนารูโตะหรือหนวดขาวดีนะครับ แนะนำนะครับมาฟาร์มเงินก่อนนะครับผมเอาหนวดขาวมาเลยนะครับใช้พันสองร้อย gem นะครับคุ้มแน่นอนแต่การออกตู้ของเขาเนี่ยอาจจะออกยากกว่านารูโตะค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งก็อย่างที่เห็นนะใช้สูตรพี่นะครับอืมจริงๆมันก็สูตรทุกคนแหละก็คือวางขายวางขายวางขายนะครับอืมวางกด skill ขายวางกด skill ขายวางกด skill ขายอะไรประมาณนี้นะครับส่วนตัวต่อไปนะครับ น่าจะเป็นของเรื่องโจโจ้และอ่ะจะมีประมาณสองตัวนะครับและอีกหนึ่งตัวครับพี่ยังหาไม่ได้นะครับผมนั่นก็คือโดฟามิงโกนะครับใครนะครับที่เจอโดฟามิงโกนะครับแชทมาบอกพี่นิดนึงนะครับพี่หาโดฟามิงโกอยู่นะเพราะว่าเขาบอกว่าโดฟามิงโกเนี่ยเป็นตัว support นะครับ อาจจะเป็นตัวหนืดอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราอาจจะได้หยิบมาใช้เล่นหรือเปล่านะครับก็มาลุ้นกันเอาเองแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้พี่ยังหาไม่เจอเหมือนกันนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษในณที่นี้ด้วยนะครับแต่ถ้าใครมีข้อมูลเสริมเติมแต่งเม้นไว้เลยนะครับอ่าพอดีเดี๋ยวพี่เข้าไปอ่านนะครับผมไปแล้วบายครับผม